สวัสดีครับเพื่อนๆ มาร์ยอง Daily Vlog มาพร้อมสาระดีๆเสมอ วันนี้มาด้วยหัวข้อ ผู้สูงอายุขับรถเองป้องกันโรคสมองเสื่อมได้จริงเหรอ แต่การขับรถของผู้สูงอายุนั้นก็เป็นปัญหา มีสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจากการชนจำนวนมาก เราจะทำอย่างไรดี จากผลงานวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพของคนสูงอายุที่เชื่อมโยงกับการขับรถ รวม 16 ผลงานวิจัยและตีพิมพ์ผลงานไว้ในวารสารสมาคมชราวิทยา เมื่อเดือนมกราคมปี 2562 ที่ผ่านมาพบว่าการขับรถของผู้สูงอายุนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุการชนถึงแก่ชีวิต 13% ชนคนเดินถนนตายถึง 17% แต่การหยุดขับรถทำให้ผู้สูงอายุซึมเศร้าเพิ่มขึ้น 2 เท่าตัว และทำให้สุขภาพถดถอยยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับสุขภาพของคนที่มีเพศและวัยเดียวกันที่ยังไม่ยอมเลิกขับรถ ถ้าอย่างนั้นลูกหลานจะต้องตัดสินใจอย่างไรดีนะ สอดคล้องกับความเห็นเรื่องการขับรถของผู้สูงอายุว่าเป็นเรื่องที่ดี การเลิกขับรถและหมกตัวอยู่แต่ในบ้านมีแต่ทำให้การทำงานของสมองช้าลง และเสื่อมลงมากขึ้น เผลอๆได้โรคซึมเศร้าแถมมาอีกด้วย ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากการเลิกขับรถเป็นการแยกตัวออกจากสังคมนอกบ้านนั่นเอง รถไฟฟ้าจึงเป็นนวัตกรรมยานยนต์สำหรับผู้สูงอายุอย่างแท้จริง ตอบโจทย์กับผู้สูงอายุแบบสุดๆ ด้วยการออกแบบที่คล้ายคลึงจักรยาน แตกต่างตรงที่รถไฟฟ้ามี 3 ล้อและ 4 ล้อ ทำให้ตัวรถมีความมั่นคง ผู้ขับไม่จำเป็นต้องรักษาสมดุลในการขับขี่มากนัก เพียงบิดแฮนด์เพื่อเร่งความเร็วและเบรกเมื่อต้องการ งานนี้เราจึงไม่รอช้าขอแนะนำวิธีซื้อรถ3ล้อไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ผู้สูงอายุเช่นกัน มาร์ยองได้คัดสรรรถที่เหมาะสมกับผู้สูงวัยในการใช้งาน รถไฟฟ้าที่มาร์ยองคัดสรรมาให้สำหรับลูกค้าสูงวัยเป็นพิเศษ คือรถกอล์ฟไฟฟ้า4ล้อ Electric Golf Car รุ่น MEV MR E9 เป็นรถกอล์ฟไฟฟ้า4ล้อมีหลังคา เบาะนั่งนุ่มสบาย ช่องเก็บของขนาดใหญ่ มีโช้คคู่ซับแรงกระแทก ขับได้ไกล 45 กิโลเมตร ขนาดมอเตอร์ 750 วัตต์ แบตเตอรี่ 42 โวลต์ 20 แอมป์ ชาร์จได้ 600 ครั้ง ไฟหน้าไฟท้าย ที่ปัดน้ำฝนมีพร้อม ท้ายรถมีตู้เก็บของกันฝนได้ ล้อยางเติมลมหน้าหลังมาพร้อมกับระบบกุญแจและรีโมทคอนโทรล ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ขับได้ไกลถึง 45 กิโลเมตร ระยะเวลาในการชาร์จเพียง 4-6 ชั่วโมงเท่านั้น รถกอล์ฟไฟฟ้า 4 ล้อมีหลังคารุ่น MEV MRE9 เหมาะสำหรับผู้สูงวัย ตอบโจทย์ผู้สูงอายุแบบสุดๆ ออกแบบคล้ายคลึงกับรถ4ล้อหรือรถยนต์ แต่การใช้งาน ง่าย การทรงตัวมีความมั่นคง ผู้ขับไม่จำเป็นต้องรักษาสมดุลในการขับขี่เพียงบิดแฮนด์เพื่อเร่งความเร็วและเบรกเมื่อต้องการเท่านั้น ใช้งานง่าย MEV MRE9 รถ3ล้อไฟฟ้า Tricycle Electric Bike รุ่น MEV MC 2094 กำลังมอเตอร์ 500 วัตต์ แบตเตอรี่ 48 โวลต์ 20 แอมป์ วิ่งได้เร็วถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางลาดเอียง 45 องศาวิ่งได้สบาย เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ด้วยเงินสดและเงินผ่อน ใช้แค่บัตรประชาชนเท่านั้น มีกระจกมองข้างที่ชาร์จพร้อมเครื่องมือ ระดับการกันน้ำเป็นระดับ IP37 ความเร็วสูงสุด 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางในการใช้งาน 30-40 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับน้ำหนักและการขับขี่ด้วยความเร็ว รับน้ำหนักได้ 300 กิโลกรัม ขนาดล้อหน้าและล้อหลัง มีขนาดใหญ่ ไฟหน้าไฟท้าย LED มีโช้คหน้าหลัง พักเท้ากว้าง จอแสดงผลดิจิตอล เบาะนุ่มสบายช่องเก็บของขนาดใหญ่ ล้อยางเติมลม ระบบกุญแจเป็นรีโมท ใช้เวลาในการชาร์จเพียง 4-6 ชั่วโมงเท่านั้น